เห็นได้ชัดว่ารถยนต์คันดังกล่าวถอยหลังเองโดยอัตโนมัติหลังจากที่ผู้ขับขี่ออกจากรถไปเพียงไม่กี่ก้าว
ครับเกี่ยวเข้ามาตรงนี้นะครับผม
ครับ ลากไปตรงนั้น
ก็ลากไปด้านหลัง แล้วก็ด้านบนจะเห็นว่าขอบประตู ขอบ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้ยังไม่สามารถยืนยันแน่ชัดถึงสาเหตุที่ทำให้รถยนต์คันนี้เคลื่อนถอยหลังเองได้แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ความเสียหายที่เกิดขึ้นบริษัทประกันภัยของรถยนต์คันดังกล่าวจะเข้ามารับผิดชอบต่อลูกค้าในเบื้องต้นอย่างไรบ้าง
ตรงนี้บริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบในกรณีที่ทำท่านทำประกันประเภทหนึ่ง นะครับส่วนในเรื่องของเกียร์นั้นถ้าเกิดมันเสียหายก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ ตรงนี้บริษัทประกันภัยไม่ได้รับผิดชอบแต่ถ้าเกิดไปเกิดหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วตรงนี้บริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบครับท่านผู้ชมครับในขณะที่มีอุทกภัยนะครับมากมายนะครับที่ผ่านมาแล้วก็รถของท่านที่ทำประกันประเภทหนึ่งไว้นะครับ ในเรื่องของน้ำท่วมนั้นหลายๆคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะคุ้มครองหรือไม่ตอนนี้ก็มีสิ่งที่น่าต้องคิดมากขึ้นก็คือเรื่องของอุทกภัยเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับก่อนที่จะซื้อเนี่ยขอรายละเอียดดูว่าท่านจะซื้ออะไรคุ้มครองอะไรได้บ้างนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าถ้าท่านทำประกันประเภทหนึ่งไว้ กรมธรรม์นั้นจะรับผิดชอบในการในความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมครับ